คู่นี้นะคะกับ เอ็น วาย ณเดชน์ ญาญ่ากับภาพบรรยากาศงานครบรอบ แปดสิบ ปีของกรมพลศึกษา ก็มีสาวยาย่าเนี่ยมาร้องเพลงณเดชน์ก็ร้องเพลงด้วยเออก็เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศงานนี้มาให้ดูกันหลายๆคนก็คงแบบให้ดูกันให้ให้ฟินไปเลยอ่ะเพราะว่าญาญ่าเองคือขึ้นคนเดียวก็น่ารักแล้วณเดชน์ขึ้นคนเดียวก็
น่ารักจัง อืม อืม อืม
สุดยอดแล้วสองคนนี้ประกบขึ้นเวทีด้วยกันกับเวทีนี้เออก็เดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศงานนี้กันเลยค่ะ
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่เรา เห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคง หากเธอโดนเที่ยวความดีไม่ดีไป แล้วแต่ของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใจแลกใจให้ดีไว้ก่อนเลย ขอให้มือคนข้างหลังเลยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าไม่พอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ต้องทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่เรา เห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ขอเห็นเสียงหน่อยค่ะขอได้ยินเสียงหน่อย เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า บอกว่าอะไรคะ ฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่เรา เห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้มันกำลังเข้าสู่บริการรับสาย หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ เห็นว่า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอ ได้เบอร์โทร โอ้โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอถอนด้วย ขอบคุณค่ะ ลองดูสักที วู้ถูกใจฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เอ๊ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะต้องมีสักวัน อยากรักก็ยัง และอยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน และอยากให้มันสนใจ แต่คงจะได้สักเพียงใจก็ดีว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำก็ยังมีหัวใจ แม้ต้อง แต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เชื่อ เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีพร้อมไหมคะ ใจ กวัน อยากรักก่อน ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง ลำบากลำบนไม่สนใจ จะอยู่สักไกลสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป จาก ฉัน ก็ไม่รู้รักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ข้างหลังเป็นยังไงบ้างคะเงียบจังเลย เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ต้องดีสักวัน
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้ เกิดมาไม่เคยได้ ไปร้องแต่ rock and roll ไปเล่นแต่ rock and roll เทคโนเทคโนอโยกมันหนอ ฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี โยฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี ฟังดูดีทำไมไม่ขอน้องนางงามละออ น้องนางงามละออทำไมกันน้อง แล้วผมจะทำ จังมาพ่อ ซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สากอนตั้งบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอกจากทางของมาวอนแม่กันดาอย่าขอ ขอขอทำขอจงไปปวดได้เข้าใจขาร้องมา ขาร้องมา ไว้วันหน้า หากมาอีกครั้ง รับรองได้ฟังก่อนลำสนองหู ผมจะไป หัดร้องกับคุณครู จะมาเป็นหัดฟ้อนได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลย จังว่าพ่อ ซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สากอนลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน หากทางออกมาวอนแม่กันดาอยากขอ ขอคงทำขอจงอภัย โปรดได้เข้าใจขาร้องมาโปรดได้เข้าใจขาร้องบาง สวัสดีทุกคนวันนี้นะฮะ เป็นอย่างจะมาขอหมอลำ หมอลำแล้วเขาลำจังได เคยฟังคอยก็ยังไม่เข้าใจ แล้วคอยสิลำได้บ่ดี ฮิปฮอปเพลงป๊อปก็ดี เพลงร็อกเพลงแรปก็มี จังสิแล้วเป็นอย่าง ไว้วันหน้ากลับมาอีกครั้งรับรองได้ฟังกลอนลำสนองหู ผมจะไป หัดร้องกับคุณครู จะมาเต้น มาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยหมอ พร้อมกันอ๋อ ซัมนี่เนาะซัมนี่ละพ่อไว้สก่อนลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าดอกหากหังมาวอนแม่กันดาอย่าขอหมอลำพ่อคมคำขอจบ โปรดได้เข้าใจขาร้องเอาโปรดได้เข้าใจขาร้องบ้าง วันนี้นะฮะต้องขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ครบรอบนะแปดสิบปีนะครับผมกรมพลศึกษานะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้ ทั้งศิลปินดาราทุกคนนะได้มาพบปะกับแฟนๆในวันนี้นะครับผมขอเสียงกับกรมพลศึกษาหน่อยเลย โอ้ ขอบคุณมากครับผม ใครเต้นได้เต้นนะตอนนี้เก้าอี้ไม่สำคัญนะครับ พร้อมกัน มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับคนเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยไปเมืองดวงดาว ดาวกลับมาทำไมอ้าวพร้อมกัน คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหดหาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายวันช่างน่าสงสาร เสียที่น้ำตาไหลอาโอยทำเป็นเศร้าให้เราเหงาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดีอ่ะพร้อมกัน ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมา ย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีท่านโทษทีนะพี่ไม่ว่า เออโซโล่ เอาเต้นดีกว่า วันนี้มาของร้านทีนะฮะต้องออกกำลังกายนะครับ นะฮะโอ้โหมีร่างโชว์เสร็จนะครับ ท่อนต่อไปร้องด้วยกันนะ พร้อมกันมาทำไมให้อายบ้านนาต้องนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่ง ทาง ไม่สวง พวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวขาดไทยไปเมืองดาวสุขสกาวกลับมาทำไมกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วคงครับผมน้องแก้วฉัน อายไหม เป็น สงสารเสียนี่กันโอ้ยทำเป็นเศร้าที่เราเหงาใจ ใครก็รู้ดี ไปหรือไงเจ้า เดินหน้าเศร้าหมดอายผมไปเป็นแล้วพี่ ร้องไงต่อนะ ใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอบคุณครับขอให้โชค โทษทีนะพี่ไม่ว่า ขอบคุณมากครับวันนี้ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณไม้นะขอบคุณฝนนะครับผม
เจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลาครับหมดเวลาครับ
น่ารักเห็นไหมดูแล้วก็ดูไปยิ้มไปแหมเห็นณเดชน์สายตูดทีถึงน่ารัก
ค่ะ ใช่ ยายาก็น่ารักเออณเดชน์ก็น่ารักเออ
เออนะคะเป็นคู่ที่สมกันนะคะอันนี้ก็บอกว่าแบงค์เก่าเนี่ยเก็บเอาไว้พับนกพับปลาก็พอได้เออ
ค่ะ ก็ไปแลกดีกว่าไหม
ไปแลกก็ได้พี่ภาคภูมิ
แล้วค่อยไปซื้อเอาเงินไปซื้อกระดาษส่วนหนึ่งค่อยมาพับตกพับปลา
เออแหละรวยขึ้นมาอีกนะคะพับมาให้ก็ได้นะแต่เอาแบงค์ไม่ขาด
เออ เมื่อวานนี้พี่แจ๊คก็ได้ไปหาณเดชน์ญาญ่าในงานครบรอบ แปดสิบ ปีกรมพลศึกษานะคะ
อืม
โดยสองคนนี้เขาก็ออกงานด้วยกัน แล้วก็
อืม
มีการร้องเพลงบนเวทีเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของกรมพลศึกษา ไปถามถึงหนุ่มณเดชน์ก่อนนะคะหนุ่มณเดชน์กับสาวญาญ่าเนี่ยก็คือก็คือประเด็นเดียวกันก็คือจะถามเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับที่มาเนี่ยมาเยอะมากวันนั้นเมื่อวานนะคะเพราะว่าสองคนที่ออกงานด้วยกันนะร้องเพลงแล้วก็แบบหลังจากที่มีมรสุมข่าวเรื่องว่าแบบมีคนมาจีบญาญ่าอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็เลยคงไปให้กำลังใจหนุ่มณเดชน์แฟนคลับมาแน่นอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่านานแล้วหน้าที่แฟนคลับทั้งหมดไม่ได้แห่มารวมตัวกันขนาดนี
อืม ค่ะ ใช่เพราะว่าแฟนคลับจะแยกไงณเดชน์ครั้งห่นึ่งญาญ่าครั้งหนึ่ง
้ ใช ญาญ่าครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ทั้งสองคนออกงานด้วยกันเราเราก็คือจากที่บอกว่ามันมีกระแสข่าวมาเยอะทำให้แฟนคลับเนี่ยคือเหมือนแบบแห่ไปให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะรวมถึงที่ไปญี่ปุ่นกันมาก็ไปถามถึงเรื่องละครที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นฉากสวีทฉากคู่จิ้นเป็นยังไงบ้างนะคะรวมถึงใกล้ใกล้วันเกิดของณเดชน์แล้วนะคะณเดชน์เกิดวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปถามถึงเรื่องถามญาญ่าถึงเรื่องว่าเออจะซื้ออะไรให้ณเดชน์เป็นของขวัญมี special gift ไหมนะคะ
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าคนเกิดเดือนธันวาหน้าตาดีทุกคน
อาตาดี ส่วนจะก็ไปถามณเดชน์ด้วยนะคะวันเกิดปีนี้เนี่ยมีอะไรให้ตัวเองเป็นของขวัญพิเศษไหมหรือว่าจัดบุญทำงานบุญเลี้ยงอะไรที่ไหนนะคะเผื่อจะเชิญแฟนคลับเชิญสื่อมวลชนอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรื่องราวของดอกไม้ที่เกิดขึ้นก็ไปถามสาวยาย่าด้วยว่าแบบเออเนี่ยพี่ณเดชน์ขว้างดอกไม้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าคือนี่ก็ไม่ใช่นิสัยณเดชน์มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วนะอ่ะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ ใช่นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีความพิเศษคือเพิ่มสาวยาย่ามาด้วยในการสัมภาษณ์อ่านี่นี่
ค่ะ ใช่เออ ค่ะก็เดี๋ยวให้ไปดูสองคนนี้นะคะติดกันเลยก็ไปถามณเดชน์ก่อนแล้วก็ไปถามญาญ่านะก็ประเด็นเรื่องราวคือคือกันนั่นแหละเดี๋ยวไปดูสองคนนี้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเจอพี่ณเดชน์อีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วฮะ
ค่ะวันนี้มาเป็น sportman นิดนึง
วันนี้เป็น sportman วันนี้ก็มาครบรอบงานครบรอบแปดสิบปีนะครับผมกรมพลศึกษาครับผมวันนี้
ค่ะก็
ก็มากับน้องญาญ่าด้วยมาร้องเพลงกันใช่ครับวันนี้มา entertain
งานจัดมาตั้งแต่วันที่สามแล้ว
ที่เขาเจ็ดวันแล้วฮะ
ใช่
สุดยอดจริงๆครับผมเอาใจแบบว่าคนคอคอกีฬาด้วยนะฮะนักศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ค่ะแต่พี่มาเกือบทุกวันจะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากรู้สึกยังไง
อ๋อเหรอ อ๋อก็ดีดีครับดีครับเพราะว่าคงโปรโมทไปหลายวันอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่างานมันหลังๆก็เลยแบบคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะอืม
ไม่หรอกเอ็น วาย ขนาดนี้
โอ้ไม่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากคะ
วันนี้เนี่ยเอ่อ
คือไม่ได้ฟังเพลงณเดชน์นานแล้ว
คือกะว่าไหนๆก็มาแบบว่านะออกกำลังกายหน่อยอาจจะเป็นเพลงแบบเต้นๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ถึงขนาดแบบว่า
อุ้ยจริงเหรอ สเต็ป
บอกมาคืนนี้กี่ครั้งอาจจะเป็นแนวสามช่า
อ่า
ลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ย ขอใจแลกเบอร์โทรนี่อาจจะร้องไม่ร้องร้องไม่กล้าร้องนะเพราะว่าเพลงนี่ยากมากๆนะอาจจะเป็นแบบว่าง่ายๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอไปดูกันแล้ววันว่าจะร้องเพลงอะไรครับผม
ค่ะไม่ได้อีเวนต์แบบจับไมค์ร้องเพลงสักพักยังไงคะ
จริงๆแล้ว เอ่อเมื่อ
ได้อยู่บ้าง
เมื่อวานเอ้ยสองวันที่แล้วก็ไปไปนี่มาเอ่อนครสวรรค์มาครับผมใช่ก็สนุกดีก็ไปร้องเพลงมาเหมือนกัน
อ่า ก็ ได้โชว์ลูกคอกันบ้าง
ได้โชว์บ้างครับผมเก็บไว้นานก็เดี๋ยวขายไม่ออกร้องร้องเพลงบ้างดีกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะแต่วันนี้แฟนคลับก็จะปีนนิดนึงได้มาออกงานกับน้องย่าด้วยคือไม่ได้ออกด้วยกันนาน
อ่า อ่าจริง ก็นานมากพอสมควรนะครับผมครับงานงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ดีนะครับแฟนๆก็จะมาพบมาเจอกัน
อ่า
นี้มาฟังเสียงเพลงด้วยมีเกมสุขๆเล่นกันบนเวทีด้วยมีของรางวัลแจกด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะแฟนคลับเยอะมากจริงๆ
เยอะเยอะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ออกยังออกไปไม่เห็นเลยครับว่าว่ามีกี่คนอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่แฟนคลับ เอ็น วาย แบบบ้านคู่นี่แบบเยอะทุกวัน
ก็ก็ดีดีใจนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอยมา ทั้งทั้งคนที่มาตามตามงานแล้วก็คนที่อาจจะติดตามทาง อินเทอร์เน็ตทางเว็บเว็บ แฟนคลับอะไรเงี้ยในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมแล้วก็น้องญาญ่านะครับผมใช่
ค่ะก็เชียร์กันต่อไปเนาะ
ครับผมก็ขอให้กำลังใจกันติดตามผลงานกันต่อไปครับ
ค่ะโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยโอ้โหหลายคนรอมาก
อ่าปีหน้านี่ผมว่าสองเรื่องนี้น่าจะอิ่มกันยาวพอสมควรนะเพราะว่าน่าจะหลายเดือนอยู่เหมือนกันเพราะว่าสองเรื่องคู่กันเนี่ยมันก็เป็นแบบว่าเหมือนเรื่องต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามดูให้กำลังใจทีมงานนักแสดงด้วยกันเพราะว่า
ค่ะ
ฉากบู๊ฉากอะไรเนี่ยอลังการแล้วก็เยอะแบบว่าสรรสร้างมากๆเลยครับผม
ค่ะครับเคียวโดยเฉพาะฉากซ่อนตัวในที่นอน
อ๋อนั้นอ๋ออันนั้นก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ที่น่าจะเป็นเอ่อการสร้างฉากในตำนานขึ้นมาพี่หนุ่มบอกไว้นะฮะว่ามันเป็นแบบว่า
ฉากในตำนานชอบอ่ะ
อ่ามันแบบว่าเป็นเป็นฉากที่ทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็จดจำอะไรเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวจะรอดูนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่สิบเจ็ดธันวานี้
สิบเจ็ดธันวานี้
What a surprise
ว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดครับผมสิบเจ็ดธันวานี้ก็ไป
อยู่แป๊บเดียวยี่สิบสองแล้วนะคะเนี่ย
ครับผมใช่ฮะก็น่าจะตรงกับวันอังคารสักอย่างหนึ่งครับไปจัดที่ขอนแก่นครับผมไปจัดที่ขอนแก่น
อ่า ค่ะเป็นไงคะโตขึ้นอีกปีหนึ่งในวงการ
ใช่ ก็ก็ถือว่ายังยังเป็นน้องใหม่อยู่ฮะมีอะไรก็เตือนกันได้สอนกันได้ครับอืม
อ๋อเป็นหนุ่มขึ้นอีกปีตั้งแต่เข้ามาสิบแปดป่ะ
ครับประมาณใช่ฮะสิบแปดปีครับผมก็สี่ห้าปีแล้วฮะที่อยู่อยู่ในวงการก็ดีครับผมได้มีมีอะไรมีเอ่อ มีเขาเรียกว่ามีหน้าที่ใหม่นอกจากการเป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นลูกที่ดีของที่บ้านนะฮะก็ก็มีแบบว่าหน้าที่ในการแบบว่ามอบความสุขให้กับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะปีนี้ตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับวันเกิด
เอ่อ
นอกจากทำบุญล้นมากมาย
เอ่อปีนี้เอาเป็นปีหน้าดีกว่าปีหน้าก็อาจจะอาจจะหาเวลาพักผ่อนอาจจะพาครอบครัว ทั้งหมดเลยใหญ่ๆเลยไปเที่ยวกันต่างประเทศไปพักผ่อนอะไรทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณน้าหลานอะไรเงี้ยก็ไหนๆซะผมยังมีบาต้องล็อกเวลาไปก่อนสักอาจจะอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยขนไปหมดเลยสิบกว่าคนแทบจะไปทัวร์เหมือนกับจัดทัวร์ไปเองเลยอะไรเงี้ยเออไปแบบ Family Group ทัวร์อะไรเงี้ย
ค่ะ ญาญ่าได้ไหมคะแม่พาต้องเลย
อ่านี่ไม่ไม่ <laughs> อ่าน้องน้องน่าจะมีงานนะอะไรเงี้ย
ค่ะก็แฟนๆฝากมาล่วงหน้าแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะมีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆร่วมไหมคะ
ครับผม ครับ เออจริงๆแล้ววันที่สิบเจ็ดวันเกิดนะฮะวันที่สิบเจ็ดวันเกิดนี้จริงๆแล้วอยากเชิญแฟนคลับทุกคนนะไปร่วมทำบุญกันคือเราก็จะเชิญทั้งหมดสี่ สี่องค์กรหรือไม่ก็หกองค์กรนะนี่ผมไม่ไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด จะเป็นเด็กพิการทางสายตา หูหนวกบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยวันนั้นอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายรูปกับณเดชน์เยอะ
ไม่ได้ดูแลอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไปดูแลน้องๆไปไปมอบความสุขกับน้องๆตักข้าวน้องกินพาน้องเล่นกิจกรรมสนุกๆเล่นเกมกับน้องๆให้เขาแบบว่าให้เขารู้ว่า
ค่ะ
ที่เนี่ยมีพื้นที่สำหรับเขาเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่ขาดแคลนในเรื่องของร่างกายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากเชิญชวนแฟนคลับทุกคนที่อยู่ขอนแก่นด้วยที่อยู่ที่ไหนก็ตามใกล้ๆจังหวัดขอนแก่นไปร่วมกันนะที่ค่ายศรีพัชรินทร์ในวันที่สิบเจ็ดนะฮะก็ไปไปร่วมทำบุญกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวได้ถ่ายรูปอยู่แล้วแหละแต่ว่าไปไปช่วยกันดูแลน้องๆกันดีกว่าประเด็นสำคัญ
วัตถุประสงค์คืออยากให้ไปช่วยเด็กกันจริง
ใช่อยากให้แฟนคลับเนี่ยไปไปร่วมทำบุญด้วยกันอ่า
ๆค่ะ และมีที่ที่ไหนนะคะที่
ที่ค่ายศรีพัชรินทร์ครับผมวันที่สิบเจ็ดฮะก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงเช้าๆสักเก้าโมงอะไรเงี้ยหรือว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยครับผมใช่
เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะฝากถึงแฟนๆปีใหม่นะคะอวยพร
ครับผมก็อวยพรอย่างแรกเลยก็คือให้กับทีวีพูนะฮะขอให้ทีมงานผู้บริหารทุกคนนะแล้วก็นักข่าวทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมีความสุข
ค่ะ
รวมถึงแฟนๆด้วยนะแล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนนะ มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็สมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีภัยอันตรายไม่มีอุปสรรคทั้งนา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 พันเลยฮะใช่ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Miss you so much นะ คะ
Miss you too ค่ะ
Yeah, but today I'm look แบบลุยหน่อยนะ
เท่มากเลยค่ะ
Yeah, but you sporty girl.
ใช่ค่ะ วันนี้
Yeah.
มางานกรมพลศึกษาค่ะ ก็เลยต้องแบบว่าทะมัดทะแมงนิดนึง
ใช่ครบรอบ แปดสิบ ปีแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันค่ะ ก็ Happy Birthday ครบรอบ แปดสิบ ปีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้แบบว่าทำงานดีๆให้กับสังคมแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ซึ่งจริงวันนี้เขาก็จัดมาตั้งแต่วันที่สามแล้ววันนี้วันสุดท้ายแฟนคลับเยอะมากมารอณเดชน์
อืม
ญาญ่ารู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้แบบไม่ได้ขึ้นคอนไม่ไม่ได้ไปอีเวนท์ที่แบบว่าคนเยอะขนาดนี้มานานแล้วค่ะ
อีเวนต์เนาะ ค่ะดังนั้นเราก็เตรียมเพลง
แน่นอนค่ะ เพลงสนุกทั้งนั้นเลยค่ะ
ซ้อมมาอย่างดี
ซ้อม <laughs> ซ้อมไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ร้องเพลงนานนะคะ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ปกติจะไปยำๆอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม ก็ลุ้นอยู่ค่ะ ว่าจะร้องถูกหรือเปล่า แต่ว่ายังไงคนข้างล่างน่าจะช่วยได้ค่ะ
ค่ะหรือว่าลองเป็นภาษาญี่ปุ่นดีคะ
อืม
เพราะว่าไปญี่ปุ่นมานานเนี่ย
อุ้ย
อ่ะแล้วเล่าให้ฟังหน่อยค่ะไปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะไปทั้งหมดเดือนหนึ่ง
ยากไปค่ะ อืม ซ้ำหนูไปสิบวันค่ะ
อ่าสิบวันเป็นไงบ้างคะสนุก
โอเคค่ะ ถือว่าเป็นแบบว่าประสบการณ์ในการทำงานแบบอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ก็แบบว่าทำงานสู้กับเวลาค่ะ ก็ถือว่า สนุกแล้วก็แล้วก็ เหนื่อยทั้งสนุกทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ามีฉากฟินๆให้แฟนคลับได้ลุ้นด้วย
โอ้ยแน่นอนค่ะแบบเป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกเหมือนกันค่ะ ที่ญี่ปุ่นเพราะว่าใบไม้กำลังจะตกอะค่ะ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นฉากที่แบบว่า ริวกับมายุมิได้แบบว่าปรับความเข้าใจกันนะคะ
โดยเฉพาะฉาก ม้วนตัวใน ผ้าห่มอ่าพี่ณเดชน์แง้มมาแล้ว
อ๋อ อันนั้นในบ้านในบ้านโอนิซึกะค่ะ ก็ได้แผลมาหลายอันเหมือนกันนะคะแบบว่าศอกชนปากแบบหัวชนหน้า
เนี่ยเล่าให้ฟังเลยอยากดูว่าแต่แค่แบบอยู่ในผ้าห่มทำไม
<laughs> มันยากกว่าที่คิดค่ะ การที่แบบว่าล้มแล้วก็ม้วนเข้าไปในผ้าห่มค่ะ แต่ว่า ถือว่าถือว่า
ต้องรอดู
เป็นฉากที่แบบว่าน่าจิกหมอนเหมือนกันค่ะ
นั่นไงอยากดูแล้ว วันที่สิบเจ็ดใกล้วันเกิดพี่ณเดชน์แล้ว
ใช
something special for him ไหมคะ
่ ก็อืมยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ใช่ค่ะยี่สิบสองแล้วก็ อืม Happy birthday ค่ะไม่เป็นคนที่แบบว่าแบบว่ามีกับทุกอย่างแล้วไม่รู้ว่าจะให้อะไรเลยค่ะยังคิดอยู่ว่าจะให้ของขวัญอะไรดี
แต่เห็นพี่เดี๋ยวว่าจะไปทำบุญกัน
อืมอืม
อืมเป็นคู่บุญจริงๆเลยอ่ะ บุญ
ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวว่ากันเนาะ
อือหือ
ค่ะถามถึงข่าวเรื่องดอกไม้สรุป
อืมอันนี้หนูก็งงๆเหมือนกันนะคะคือตอนแรกนึกว่าแบบว่าเขาแบบว่าล้อเลียนแบบว่าฉากในละครอะไรแบบนี้แต่ว่า
ค่ะ อ่า
มันไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็
อืม
ตลกนิดนึง
รู้จักพี่ภูมิไหมคะ
เอาจริงๆไม่รู้จักค่ะ <laughs> ถ้าเห็นรูปอาจจะแบบว่าจำได้แต่ว่าไม่รู้จักเป็นส่วนตัวค่ะ
ค่ะแต่ไม่มีดอกไม้พิเศษมา
ไม่มี
ไม่มีพี่ณเดชน์
โอ้ยคือไม่ใช่นิสัยของพี่ณเดชน์อยู่แล้วล่ะค่ะอืม
ค่ะข่าวบางครั้งก็ over exaggerate มาก
อันนี้อาจจะนิดนึงค่ะ
เพราะว่าปีหน้าหนูจะมีอะไรติดตามดูค่ะแบบหนึ่งในซวงอะไรเงี้ยหลายคนรออะไรค่ะ
ใช่ค่ะก็น่าน่าจะเริ่ม fitting ปีหน้าแหละค่ะ
ค่ะ
แต่จะถ่ายเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจค่ะแต่มีรอยฝันตะวันเดือดแน่นอนค่ะปีหน้า
ค่ะปีหน้าก็มีทั้งณเดชน์แล้วก็พี่เจมส์จิเอ้ย
น้อง
น้องน้อง คุณเจมส์จิ
น้องเจมจิค่ะ
เดี๋ยวรอดูเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะฝากถึง เอ็น วาย ฝากถึง Y ตัวเดียวด้วยก็ได้แฟนคลับ
อ๋อ ได้ค่ะก็ขอ อวยพรปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีที่จะมานี้ค่ะก็ Happy New Year ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะได้ฟังจากปากของทั้งคู่ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ happy วันนี้ก็เลยถามคุณผู้ชมว่าอยากให้ดาราคนไหนออกงานคู่กันเหมือนกับณเดชน์
ใช่
ญาญ่า
ใช
ที่คุณร่อคอยว่าเวลาออกคู่
ค่ะ
ออกงาน
กันแล้วมันรู้สึก happy รู้สึกมีความสุข
แล้วแฟนคลับก็จะแบบยิ่งอยากไปยิ่งไปเยอะกว่าแยกกันไปเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ใช่เพราะว่าเวลาที่ออกคู่กันเนี่ยเขาเรียกว่าจับทุกอนูแล้วก็
เออ
จับทุกกิริยาบถของการเคลื่อนไหว
แล้วแฟนคลับคือเขาจะดูจะดูสมมติสองคนนี้หันมาสบตากันปิ๊งนึงเนี่ยแหละไม่ได้ละฟินละ
เออ แล้วเก่งมากเขาเก่งมากๆจริงๆที่แบบว่าถ่ายรูปได้เกือบทุกช็อตอะคือบางมุมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รักจริงเนี่ยนะคะมันอาจจะมอง
ค่ะ อืม ค่ะ ผ่านผ่านไป
ผ่านๆมองเพลินๆไปแต่ว่า
เออจับใจความไม่ได้
สำหรับคนที่รักแล้วเนี่ยเขามองทุกจุดทุกแล้วเวลาที่เขามาประกอบแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเอออินนะอินตามจริงนะคะอ่าเมื่อกี้
เออ ค่ะ